สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะมาทำการรีวิว DNA test ที่เมย์ได้ทำไปกับก้านนะคะ คนละชุด ถ้าเกิดใครติดตามเมย์กับก้านใน IG มาตลอดอะก็จะเห็นอยู่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเมย์ได้ทำการรีวิวเจ้า Circle DNA ใน IG นะคะ ซึ่งวันเนี้ยผลออกมาแล้วก็เลยจะมาทำการรีวิวให้กับทุกคนดูเผื่อใครที่กำลังสนใจอยากทำ DNA test กันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาบอกก่อนว่า DNA test คืออะไร เมย์ว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วว่า DNA test คืออะไร เพราะมีหลายช่องใน YouTube ใช่ไหมก็มีการรีวิวเอยอะไรเอยไป แต่ของเมย์เมย์ทำกับของ Circle DNA นะคะ คือเขาจะมีหลายแบรนด์หลายบริษัทในการรับทำ DNA test เนี่ยแหละสำหรับ DNA test คืออะไรให้การอธิบาย
DNA test ก็เหมือนกับการที่เราส่งตัวอย่าง DNA ของเราอะไปที่บริษัทเขาแล้วเขาก็จะทำการวิเคราะห์ตั้งแต่ภายนอกของเราสู่ภายในของเราตั้งแต่แบบผมตาสีอะไรนู่นนี่นั่นจนถึงบุคลิกนิสัยแล้วก็ไปถึง DNA ว่าแบบเราจะเป็นโรคนู้นโรคนี้ไหมในอนาคตหรือว่าใน
อืม เออ ใช่ มันต้องเรียกว่าเสี่ยงจะเป็นหรือเปล่า
เสี่ย งจะเป็น
คือมันไม่ได้บอกว่าคุณเป็นแน่นอน แต่มันมีแบบสิทธิ์เสี่ยง
ใช่
แล้วก็จากพันธุกรรมกรรมพันธุ์ต่างๆของบรรพบุรุษของเราอะถ้าเกิดอันไหนที่มันมีมันก็จะส่งออกมาได้
ใช่บอกถึงบรรพบุรุษเลยว่าบรรพบุรุษเป็นคนประเทศอะไรแบบเป็นคนเชื้อสายไหนอะไรยังไง
เออใช่เออ เจ๋งตรงนี้ Circle DNA เนี่ยเขาก็จะมีหลายคอร์สหลายรูปแบบให้ซื้ออย่างของเมย์จะเป็นแบบพรีเมียมสุด ก็จะได้รู้ทั้งหมดเลยทั้งหมดประมาณ 500 report กับ 20 ประเภท แต่มันก็จะมีราคาถูกกว่านี้ อันนี้น่าจะราคาประมาณเกือบเกือบ20,000ไหมประมาณ 17,000ประมาณนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดถูกกว่านี้ก็มีหลักแบบไม่ถึง 10,000 ก็มีเหมือนกันแต่จะได้รู้น้อยกว่า ถามว่ามันดียังไงเมย์มองว่ามันส่งผลต่อการใช้ชีวิตเราด้วยนะ คือเราจะรู้ล่วงหน้าได้ การทำนายเนี่ยมันก็คล้ายๆหมอดูเหมือนหมอดูเชิงวิทยาศาสตร์ คืออย่างหมอดูเขาก็จะดูพวกแบบไพ่ยิปซีลายมือหรือว่าอะไรต่างๆ ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้จะเป็นการดู
อืม
DNA ของเราเป็นแบบด้านวิทยาศาสตร์โดยตรงเลย ก็มีความแม่นยำอย่างที่การบอกไปว่า 99.9%ประมาณนี้นะคะ
แต่อันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อเองไงเขาสนับสนุนเราใช่
ใช่ อันนี้คือเขาให้รีวิวให้ใน
อะไรอย่างนี้
IG แต่ว่าเมย์รู้สึกว่าเผื่อใครสนใจก็เลยมารีวิวใน YouTube ให้ด้วยนะคะ
เพราะว่ามันน่าสนใจนะเขาว่า
ใช่ ก่อนหน้านี้อ่ะคือเขาดูช่องนู้นช่องนี้ทำการรีวิวเออ
เราก็อยากรู้ว่าของตัวเองเป็นยังไงมาก
เห็นแล้วแบบเฮ้ยแล้วเราล่ะอะไรอย่างงี้
เอาจริง
น้องยังอยากทำเลย
เด็กๆก็อยากรู้ใช่ไหม
ก็อย่างแรกนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปดูที่ www Circle DNA ที่เมย์ทิ้งไว้ตรงนี้ได้ พอเราทำการจ่ายเงินอะไรเสร็จปุ๊บเขาจะส่งเป็น FedEx แบบนี้มาให้นะคะทุกคน เดี๋ยวเมย์ขึ้น insert ให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ คือก็จะมีเป็นกล่องที่เอาไว้ test แบบนี้ แล้วก็จะมีซองสำหรับส่งกลับไปทางบริษัทเขาโดยตรง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็แค่เอาใส่ซอง แล้วก็ตีกลับให้เขาทำการตรวจแค่นี้เลย เรื่องค่าใช้จ่ายในการส่งกลับอะไรเงี้ยทางบริษัทเขาก็จะเป็นคนดูแล เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ คือข้างในอ่ะพอเปิดมาแล้วอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทำการดึงออกมา เขาก็จะมีเป็นอันนี้มาให้ด้วยนะคะทุกคน เหมือนเป็นแบบกำไลสัญลักษณ์ว่าฉันได้ทำกับ
ที่นี่
ที่นี่ก็เอาไว้ใส่แล้วก็แบบใครเห็นอันนี้ก็แปลว่าเคยทำ
บริษัทนี้
DNA test ของ Circle DNA เหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีเป็น
ขั้นตอนวิธีการทำต่างๆว่าแบบตั้ง่แต่ขั้นหนึ่งเลยว่าเออเราควรทำยังไงอะไรยังไงก่อนควรจะกินน้ำกินอะไรมาก่อนหรือเปล่าหรือยังไง
ใช แล้ว ใช่หลังจากที่เราทำการ swab ที่กระพุ้งแก้มของเราเสร็จแล้วอ่ะ ก็ทำการเก็บแล้วก็ส่งกลับในซองพัสดุที่เขาส่งมาให้ที่ FedEx นะคะ คือลองไปหารายละเอียดก่อนว่ามันมีสาขาไหนบ้าง แต่เมย์รู้สึกว่าสาขาหายากมาก แล้วก็ส่งค่อนข้างยากอ่ะ คือหายากมาก เมย์ใช้เวลาหา FedEx อะนานมาก แต่ว่าเมย์ส่งไปที่สาขาของที่ใกล้เมกะบางนาจะมีอยู่สาขาหนึ่ง แต่ก็จะงงๆนิดนึงว่าจะไปส่งอะไรยังไง เวลาที่เราทำการ swab อ่ะเขาจะมีเป็นบาร์โค้ดให้เรา แล้วเราต้องทำการโหลดแอปพลิเคชัน Circle DNA ในโทรศัพท์ของเราก่อน แล้วก็ทำการสแกนเพื่อให้ Account ในแอปพลิเคชันของเรากับตัว DNA test ของเรามันตรงกัน พอเขาวิเคราะห์เสร็จปุ๊บอะผลของเราก็จะมาปรากฏอยู่ในแอปพลิเคชันได้เลย ซึ่งสะดวกมากตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็น lifetime คือสามารถดูได้ตลอดไป แล้วเขาก็จะส่งผลมาทาง e-mail ด้วยให้เราปริ้น PDF ของเขามันมีประมาณ 84 หน้าปริ้นเอามาเก็บไว้เอาไว้ดูในอนาคตได้นะคะ นี่เดี๋ยวเมย์จะเข้าให้ดู อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชันเขาอันเนี้ยเขาก็จะเขียนเลยว่าผลมาถึงแลบแล้วนะวันที่ 30 June แล้วก็ได้ทำการวิเคราะห์ในวันนี้แล้วนะ แล้วก็report process เสร็จแล้ววันที่ 25 July ประมาณนี้ ใช้เวลาประมาณ 1 เดือน อย่างของก้านอ่ะผลมาก่อนเมย์เมย์เพิ่งมาหลังก้านประมาณ 4 วัน ก้านก็ได้ทำการดูแล้วก็วิเคราะห์อะไรต่างๆ แล้ว เพราะว่าภายในนั้นมันเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
แต่ว่าเราก็สามารถเปิด dict ได้ในคำที่เราไม่รู้ เพราะว่าข้างในของเขามันก็จะค่อนข้างละเอียดเลยนะคะทุกคน คือมันไม่ได้บอกว่าคุณมีความเสี่ยงแล้วก็จบ แต่เขายังอธิบายข้างล่างว่าเอ้ยเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะอีก เออประมาณนี้ ถ้าเกิดใครแบบเก่งภาษาอังกฤษก็ชิลๆเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่เก่งก็เปิด dict ได้ มันใช้เวลาแบบดูไปเรื่อยๆได้ทุกคน มันไม่จำเป็นที่ต้องรีบร้อนในการดูอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้เมย์จะมา reaction ว่าของเมย์เป็นยังไงนะ เพราะของการเนี่ยดูไปแล้ว กดหนึ่งสองสาม นี่ อันนี้คือหน้าตาเวลาที่เรากด view result ออกมาแล้ว อันนี้ของการ อุ้ยตื่นเต้นมากจากใจจากใจคือพอเข้ามาแล้วมันจะมีเป็นแบบ
เอาตั้งแต่แรกเลยเลี้ยงตั้งแต่แรกเลย เป็นหมวด
Diet and Lifestyle แล้วก็มี Talent and Sport เกี่ยวกับ Origin อ่ะ เป็นแบบพันธุกรรมว่าในอดีตแบบเรามีเชื้อชาติอะไรอะไรประมาณนั้น
อืม
โอเค เดี๋ยวจะดูกันที่ Diet ก่อน
ก็คืออันเนี้ยก้านกับเมย์จะไม่ได้เปิดให้ดูทุกอันนะครับจะเปิดให้ดูเฉพาะอันที่แบบคิดว่าน่าสนใจจริงๆอะไรอย่างนี้คือ
แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบข้อมูลที่ลึกเกินไปให้กับคนอื่น
ใช่ใช่ใช่ ให้แบบข้อมูลคร่าวๆที่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้อะ
เรามาเริ่มกันที่อันแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ diet and lifestyle ซึ่ง diet ของเราอ่ะ มันก็จะบอกเลยว่าควรที่จะกินอาหารประเภทไหน ของเมย์จะเป็น
เมดิเตอร์เรเนียนก็อารมณ์แบบอาหารทะเลอ่ะอืมอาหาร
เปล่าอุ้ยดีอะชอบกินเออ
ทะเลปลา
แต่ของการเป็น
ของเขาเป็น healthy balance ก็พวกผักผลไม้
healthy balance ใช่ แล้วเขาก็จะมีบอกเลยนะว่าคุณ sensitive โหของเมย์แดงแดงหมดเลยอะ
อืม โห ทำไมเธอแดงเยอะจังอ่ะ
เออเขาจะบอกเลยว่าเราอะ sensitive ต่ออะไร อย่างของเมย์แอลกอฮอล์
อืม
sensitive ก็คือเป็นปกติ คาเฟอีนปกติ แล้วก็ fat sensitive กินไขมันแล้วอาจจะแบบไม่ค่อยดีต่อร่างกายมันเหมือนจะแบบพุ่งขึ้นไปคาร์โบไฮเดรตจ้า ว่าแล้วว่าทำไมเขาถึงโดนให้เป็นกินกับปลาพวกอาหารทะเล เพราะว่าพวกไขมันหรือว่าพวกคาร์โบไฮเดรตเขาไม่โอเคแล้วเนี่ยคือมันสามารถดูได้เลยว่าเราควรที่จะ ดำเนินชีวิตยังไง เพราะว่าแต่ละคนอะมันไม่สามารถที่จะเหมือนกันอยู่แล้วอะมันก็จะมีความแตกต่างไปเรื่อยๆ อย่างเช่น บางคนอาจจะแบบ low carb เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องการ sensitive มันไม่เหมือนกัน พอเข้ามาใน skin ของเขา
Skin ก็พวกผิวของเราว่าเป็นยังไง
อย่างแรกคือ skin age ของเขาได้เป็น younger
เหมือนเขาปะ
ใช่การก็ younger เหมือนกันโอ้ยดีใจว่ะ ตอนแรกเจ๊คิดว่าต้องแบบปกติ
อืม
อะไรอะ
เกิดสิว
อะไรอะ
acne risk ก็คือ high เออว่าแล้วมันสิวบ่อยอะเนี่ยเขาก็จะมีเป็นอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอะทุกคนคือถ้าเกิดเมย์มาอ่านตอนนี้อะมันก็จะต้องใช้เวลามากๆอะเออแต่เมย์อยู่ในคำว่า
เสี่ยงต่อการเกิดสิว คือเยอะมาก ใช่ใช่ใช่
high ของเธออะ low ป่ะ
เอเวอเรส
อ๋อเป็นแบบปกติพวกแผลเป็นพวกอะไรเงี้ยคือเป็น
ธรรมดาปกติ
low หมดเลยของเมย์มีแค่ตัว acne ที่ high <laughs> คือรู้ตัวแล้วเป็นคนเป็นสิวง่ายจบแค่นั้นเลย เราก็จะทำให้รู้ตัวเองไงว่าอ๋อเราเป็นคนเป็นสิวนะเราควรที่จะรักษาตรงนี้หรืออะไรยังไง
ดูเรื่องนี้ดีกว่าการนอน
Sleep deep เป็นปกติ ความหลับลึกก็คือเป็นระดับปกติทั่วไปเป็น
ปกติแต่ของเขาเป็น
low
low ก็คือไม่ค่อยหลับลึกเท่าไหร่
เป็น light แล้วก็เป็นคนหลับง่ายด้วย sleep quality easy sleeper ยกเว้นช่วงที่เครียดๆอะจะหลับยาก เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นแบบปกติก็คือเป็นคนที่หลับง่าย แล้วก็เป็นคน night owl อะ
ของเขาเป็น morning
เนี่ยมันจะมีเขียนว่า sleep time ก็คือจะสามารถดูได้ว่าเป็นคนกลางวันหรือคนกลางคืน เมย์เป็นคนกลางคืนก้านเป็นคนกลางวัน
เขา เขาเป็นคนกลางวัน
เออว่าแล้วคือเคยอ่านหนังสือตอนคืนแล้วรู้สึกว่ามีสมาธิกว่า แต่โดยส่วนตัวแล้วชอบอ่านหนังสือตอนกลางวันมากกว่า ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
อืมทำไมไม่เหมือนกันโรคอ้วนเกิดจากความเครียดโรคอ้วนที่เกิดจากความเครียด
เขามีความเสี่ยงสูงมาก
เออ
<laughs> หรือว่าที่เขาอ้วนคือเขาเครียดวะ
ต่างกันมากเลยนะเขาน้อยสุดเลยแต่ว่าเธอมากสุด
เขามากสุดแสดงว่าที่อ้วนอยู่ก็คือเครียด แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเมย์ดูแค่คร่าวๆเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
คือแบบดูแค่คร่าวๆ เพราะว่ามันไม่มีเป็นแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในการที่มาดูให้ก็ดูเท่าที่จะดูได้
อ่ะต่อไปหมวดต่อไป
เอาเป็น Sport and Fitness ไหม
อ่ะมา
เหมือนกันเลยอะ
คือตรงเนี้ยเขาจะบอกเลยว่าความสามารถทางด้านกีฬาเป็นยังไงบ้างคือมีกำลังกายมีความอดทนความแข็งแรงอะไรยังไงบ้างก็
ของเธอ power เป็นไง เขา medium ว่ะ ของเธอ low
ของเขา low power
คือเป็นคนที่มีพลัง
มีพลังเยอะ
พลังกลางๆแต่ของการคือน้อย
ใช่แต่ความ พลังเขาน้อยแบบเป็น low power เลย
แล้วก็ medium endurance
แปลว่าความอดทนเธอปานกลางแต่ของเขาเป็น
กลางๆ
high endurance
เออ แล้วไอเนี่ย อีกอันหนึ่ง
high strength คือมีความแข็งแรงอ่ะ
เหรอ
เออ
เขามากกว่าเธออีกอะเขาเป็นผู้หญิงแข็งแรงนี่หุยมีเยอะทุกคน
เออ
มันจะมีเกี่ยวกับการบาดเจ็บได้ด้วยนะ แบบความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของเมย์เป็น
อืม
average ก็คือเป็นแบบปกติ
ปกติ
แล้วของการอะ
ปกติเหมือนกัน
แล้วก็ success ไหม IQ normal
IQ normal เหมือนกัน
EQ normal
EQ เขา gifted อะ
และอันนี้คืออะไรอะ AQ
AQ AQ คือความสามารถในการเผชิญหน้ากับปัญหา
เขา excellent อะ excellent คือระดับไหนก็คือมากกว่า
เออของเขา normal
normal แต่น้อยกว่า gifted
creativity
เขาได้ gifted วะ
เหมือนกัน
อู้คิดว่าน่าจะใช่ตั้งแต่แรกแล้ว
แต่เขาเนี่ยไม่คิดว่า creative จะ gifted เลยนะ
ก็อาจจะต้องฝึกฝนว่าเขาเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วไง
อ๋อ
educational attainment แปลว่าอะไรอะ
educational แปลว่าความสำเร็จทางการศึกษา
ว้าว
เขา high เขาเป็นคนเรียนไม่เก่งนะ
แต่สุดท้ายเจเมย์ก็พลิกกลับมาก็ได้ดีอยู่อะ
อ๋อก็คืออาจจะต้องตั้งใจฝึกฝนไปเรื่อยก็อาจจะ
อืมก็ถ้าสมมติตั้งใจอะไรเงี้ย
อันนี้คือมันเหมาะกับพวกเด็กๆเหมือนกันนะ คือมีแผนในการวางแผนล่วงหน้าได้ว่าควรที่จะเป็นยังไง ควรที่จะเพิ่มตรงไหน ตรงนี้โอเคแล้วควรที่จะพัฒนายังไง เออเพราะว่าเมย์ไม่เคยรู้เลยว่าแต่ละอันเมย์เป็นยังไงเหมือนกัน Math เขา normal อ่ะ
ที่เหลือ normal หมด แมน normal เหมือนกัน memory ความจ
เออ ถ้าเกิดมันมีน้อยกว่า normal เมย์ก็คิดว่าเมย์ต่ำกว่า normal ถ้าเกิดเลข <laughs> บวกเลขยังไม่ค่อยเก่งเลย Music and Dance ตื่นเต้นอ่ะ ของก้านได้ gifted ทั้งคู่ทุกคน
ำเออ
ร้องเพลงหรือว่าเต้นได้ gifted แต่เมย์คิดว่าเมย์น่าจะได้ normal อ่ะหนึ่งสองสาม gifted ว่ะ
gifted เหมือนกัน
gifted ทั้งคู่อ่ะเฮ้ยหรือว่าไปเอาดีทางด้านการเต้นกันดีวะต่อมาจะเป็นหมวดของ origin นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับอะไร
ต้นกำเนิด
ต้นกำเนิดพวก
เผ่าพันธุ์ของเรา
ตื่นเต้นมากเลยอะไม่ว่าต้องเป็นจีนแน่นอน
คือ เอาของเขาก่อนไหม
เออของการ
ของก้าน่ะกดดูแล้วเว้ยเป็นประมาณ East Asian มาเป็นใช่ 49% แล้วก็
49%ประมาณ 50
Southeast Asian 36%คือส่วนใหญ่เป็นเอเชียหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็ดูประเทศได้ด้วยว่าส่วนใหญ่เป็นประเทศอะไรของก้าเป็นจีน
ใช่
49.96%เลย
แต่ต้องบอกก่อนว่าการบอกตัวเองว่าการไม่ใช่คนจีน เออ ถ้าเกิดนับไปถึงขั้นพ่อแม่แล้วก็ปู่ย่าก็คือไม่ได้จีนเลย มีแค่คุณย่าเธอจีน
ใช่ใช่ มีแค่ไปทางย่าฝั่งย่าใช่
นิดเดียวแต่ความจริงแล้วคือต้นกำเนิดของทุกอันอาจจะเป็นแบบเออ
ก็อาจจะเป็นจีน
แต่แค่ไม่รู้เพราะว่าแบบผ่านมาเยอะอะสมัยก่อนก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีในการถ่ายรูปหรือว่าเก็บข้อมูลได้เท่านี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วมา
เดี๋ยวมาของเมย์นะ
ของเธอ
เขาว่าของเขาน่าจะจีนหนักมากอะเพราะว่าป๊าม้าเป็นคนจีนทั้งคู่อะ
จีนอยู่แล้วอ่ะเออของเธอแบบ จีนจ๋าเลยอ่ะเขาว่า
อ่ะเราดูว่าตรงตามที่คิดหรือเปล่าหนึ่งสองสามโอ้
หมด โอ้โห
อะไรดูอะไรดิ ทุกคนเห็นปะสีแดงขนาดนั้นน่ะ สีแดงก็คือ East Asian 79.99%ก็คือ 80%นั่นแหละ Chinese เกาหลี เคยชอบคิดตัวเองว่าแบบ เฮ้ยอาจจะมีเชื้อเกาหลีญี่ปุ่นปะวะ0% ไม่ต้องคิดเนี่ยอย่างที่เมย์บอกไปคือเมย์มีแบบความเป็นคนจีนสูงมากเพราะว่าอากงอาม่าเมย์เป็นคนจีนอากงอาม่าอีกฝ่ายหนึ่งอะอากงเป็นคนจีนแล้วก็อาม่าเป็นคนไทย ก็เลยจะมีอะไรสูงมาก ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ โอเค ต่อมาเรามาที่ personality test กดเข้าไปปุ๊บอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ
อันนี้เกี่ยวกับอารมณ์แบบ personality คุณลักษณะนิสัยของเราอ่ะ
อ๋อ
เออ
agreeableness คืออะไร คือการยอมรับเหรอ นี่คือการต้องไปจดไปแปลภาษามาให้ก่อน <laughs> เพราะว่าบางอันเราไม่มั่นใจไงว่าเราจะแปลแบบถูกต้องหรือเปล่า
ความเห็นด้วยอ่ะ
ความเห็นด้วยเหรอ ของเขา
เออ
balance ว่ะของเธออะไรอ่ะ
likely balance
เหมือนกัน
ก็คือถ้าสมมติว่าเวลาเราทำงานกับคนอื่นอะไรเงี้ยคือเหมือนกับจะคล้อยตามคนอื่นเวลาทำงานได้ง่ายอะไรเงี้ยคือไม่ค่อยจะยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักเท่าไหร่ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่เราทำงานด้วยแล้วเราก็โอเคกับหลายๆอย่างแบบไม่ค่อยยึดติดเท่าไหร่
อ๋อ อืม ตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะยึดติดแต่ความคิดตัวเองนะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบของเราเป็นประมาณกลางๆปะมันเป็น balance เพราะว่าอาจจะมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ใช่ประมาณกลางๆก็ถ้าสมมติว่าไปที่สุดก็คือแบบคือจะช่วยเต็มที่กับ
อืม
คือจะ challenging ก็คือเขาเรียกว่าไงอะ
ท้าทายเหรอ
ท้าทายเออ ค่อนข้างมีความท้าทายแบบเชื่อมั่นในความคิดตัวเองอะ
อ๋อ พอเรากดเข้าไปปุ๊บอะมันก็จะมีวิเคราะห์ไปถึง scientific details ต่างๆ ว่าอันนี้มันจะมีความ confidence score ในระดับไหน คือมันละเอียดมากละเอียดแบบต้องใช้เวลาในการศึกษามากๆ อันนี้เอามาเป็นแบบคร่าวๆให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ต่อมาเป็น behavior test เขาเป็น less หมดเลยอะการ alcohol addiction แปลว่าอะไรอะการติดแอลกอฮอล์เหรอ
อืมอารมณ์นั้นอะแบบ
ก็คือน้อย คือถ้าเกิดสมมติว่าใครมากอาจจะเป็นแบบ คนที่กิน
มันเป็น alcoholism อะอารมณ์นั้นอะ
ก็จะมี food addiction การติดอาหารเหรอ
อืมชอบกินอาหารไง
อ๋อของเขา less
เนี่ย
มีนะ <laughs> แล้วก็ obsession with washing and cleaning อะ
หมกมุ่นในการทำความสะอาดในการ
คนเป็นมออะแต่เขาได้ less หรือเขาก็แค่แบบบางครั้ง
ไม่จริงๆเธอก็ขี้เกียจทำความสะอาดด้วยแหละเพราะว่าเธอเลยชอบใช้น้องทำความสะอาด
เขาชอบ ไม่จริงเขาทำ
จริงไหม
<laughs> เขาเกลียดเธอจังเลย
อ่ะต่อไป gender อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรรูปร่างอันนี้คือภายนอกแล้วว่าเป็นลักษณะยังไงบ้าง
อ๋อ ก็จะมี facial and body hair ของเขาเป็น normal แล้วก็
normal
body normal body คืออะไรอะ
กลิ่นตัว
normal
อันนี้เป็นความกว้างของหูอะอย่างของเขาอะหูเลสเหมือนกัน
เขาก็ less อ๋อ
เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าหูกว้างหรือหูหลุบ
ว่าแล้วของเขาหูแบบ
ใช่หูมันเข้าไปข้างในไม่ได้แบบกว้างออกมา
แล้วก็ ear wax จะเป็น wet
ขี้หู
และ eye อะสีตาเธอเป็นสีอะไรเขาสี brown
น้ำตาลเออน้ำตาลเหมือนกัน
แล้วก็มีสีผมเขาเป็น black pain sensitive จะเป็น increase แปลว่าอะไรอะ
ความไวต่อความเจ็บปวด
เหมือนจะมากกว่าปกติแต่ไม่ได้สูง
นิดนึง
อย่าง gender test เนี่ยมันจะแยกได้เลยนะคะว่าผู้หญิงกับผู้ชาย ซึ่งผู้หญิงจะมีมากกว่าเป็น 3 อัน อย่างอันแรกคือไซส์หน้าอกแกของเขาเป็น average ก็คือปกติไม่ได้ใหญ่เกิน
ปกติ
แล้วก็
ที่
female sex hormone level ก็คือเป็นปกติ
ปกติ
แล้วก็อีกอันนึงเขาไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรอะ
thrill seeking ความเขาเรียกว่าอะไรความตื่นเต้นในการแสวงหาเพศตรงข้ามมั้งอะไรเงี้ย
หมกมุ่นเนาะ อ๋อ ของเขาน้อยเลย
เออของเขาเยอะ
ของเธอมันขึ้นว่า อ๋อ เยอะเหรอ
thrill seeker
เขาต้องรู้สึกยังไง
ไม่รู้สิ
ส่วนต่อมาจะเป็น family planning อันนี้เหมาะกับคนที่ตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวในอนาคต มันก็จะบอกถึงการแบบ
ถ้าสมมุติว่าเราจะมีลูกอ่ะมีโอกาสที่จะติดพันธุกรรมอะไรจากเราไปบ้างจะเป็น
อ๋อเขา negative หมดเลย
อืม
คือไม่ติดอะไรที่แบบอะไรเลย
ของก้ามีอันหนึ่งฮะก็คือเป็นการเหมือนเกี่ยวกับหู
เกี่ยวกับหู การได้ยิน
การได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือการมีปัญหา
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเกิดใครจ้างงานก้านที่เกี่ยวกับอะไรที่ต้องใช้เสียงก็อยากให้เข้าใจนิดนึง คือก้านก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า
ใช่ใช่ใช่
เออ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเมย์อย่างคลิปต่างๆอะไรเงี้ยเมย์เคยส่งให้ก้านแล้วก็บอกให้ก้านว่าเฮ้ยแกดูให้หน่อยนะ ปรับเสียงให้หน่อยให้มันเท่ากันทั้งคลิปอะไรเงี้ย แต่ก้านก็ส่งมาด้วยความแบบ มันไม่เท่ากันอะบอกเท่าไหร่ก็แบบแกทำแล้วจริงๆหรอก้านบอกทำแล้วก็แบบทะเลาะกันเบาๆอะไรเงี้ย แต่คือความจริงคือน่าจะมีปัญหา
อืม
นิดหน่อยเออ
นิดหน่อย
อาจจะต้องแบบไปเช็ค
คือเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะส่งไปถึงรุ่นลูกไงแต่ก็แค่มีโอกาสนะไม่ได้แบบ100%อะไรอย่างเงี้ยอืม
ต่อมาอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากก็คือ cancer risk ก็คือความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
อืม
ใช่ อันนี้ก็คือน่าสนใจมาก
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย อันเนี้ยคืออยากรู้อะ
ของเขาอะของก้านอะไม่มีอะไรเลยไม่มีความเสี่ยงมี
แต่เมย์ไม่รู้ว่ามะเร็งคือพันธุกรรมหรือเปล่า แต่ว่าเครือญาติมีคนที่เป็นไง
ไม่มี
แต่มันเป็นแค่ความเสี่ยง
ความเสี่ยงความเสี่ยงใช่
ใช่ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเหมือนกัน
อันนี้เหมือนความเสี่ยงจากพันธุกรรมไงแต่ถ้าสมมติว่าเราไปในที่ที่แบบมันเป็นก่อมะเร็งได้มันก็อาจจะติดมาได้เหมือนกันง่ายๆอะไรเงี้ย
มันร่างกายวะเขาว่ามันอยู่ดีๆมันก็แบบเกิดขึ้นมาก็ได้อะต่อมาเกี่ยวกับยา
ใช่ใช่ อันเนี้ยดีนะ
response พอเข้าไปปุ๊บเขาก็จะบอกเลยว่ายาแต่ละประเภทอะสามารถใช้ได้หรือว่า ควรที่จะระวัง อันนี้อาจจะแบบไม่กดลงลึกให้นะ เพราะมันอันตรายต่อตัวเราเหมือนกันเนาะมันก็จะมีทั้งแบบสามารถใช้ได้โดยตรงเลย หรือว่าต้องแบบระวังอะไรประมาณนี้
ระวังสารจากตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เผื่ออย่างเช่น เวลาที่ไปหาหมอเขาจะถามว่าแพ้ยาอะไรไหมคะ ซึ่งเมย์ก็ไม่รู้ว่าเมย์แพ้อะไรหรือเปล่า get ปะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบหาหมอตลอดหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับสุขภาพที่ลงลึกขนาดนั้น
อืม
ก็อาจจะเอาตรงเนี้ยให้คุณหมอดูได้ ว่าเราเคยทำวิเคราะห์ DNA นะเขาบอกมาว่าให้ระวังยาพวกประเภทนี้
ประมาณนี้
ใช่ใช่ประมาณนี้เอาคร่าวๆนะ แต่ก็แอบเยอะอยู่อะเอาจริงๆไม่คิดว่าตัวเองจะแบบมีความเสี่ยงเรื่อง fat หรือว่าคาร์โบไฮเดรตอะไรเลย
ใช่
ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปทำการสั่งซื้อมาได้ แต่เมย์มองว่ามันเป็นการลงทุนทีเดียว แล้วก็ใช้ได้ตลอดเลย ก็สามารถไปดูที่เว็บ Circle DNA ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้ก็คือเว็บมันจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าสามารถส่งมาถึงประเทศไทยได้นะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบยุ่งยากอะไรเงี้ยอยากได้สรุปเต็มๆอ่ะสามารถกดที่มุมขวามือบนตรงนี้ได้
ใช่
มันจะมี report summary ก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะบอกเลยว่าในประเภทนี้นะ คุณจะมีความเสี่ยงต่ออันนี้กี่อัน แล้วก็ไม่เสี่ยงกี่อัน แล้วก็บอกรายละเอียดแบบคร่าวๆที่ไม่ลง detail ลึก ซึ่งโอเคนะ เรามากดดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะ ก็หมดแล้วนะคะ ในการที่มารีวิวให้ในวันนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดในทางด้านภาษาในการแปลหรืออะไรบ้าง
ทั้งการพูดคำศัพท์อะไรก็ตามแปลผิดหรือว่าพูดผิด
ก็ต้องขออภัยด้วยอย่างที่เห็นไป
ใช่
ส่วนเรื่องอะไรต่างๆอ่ะต้องแนะนำว่าให้ลองไปอ่านเอาเอง เพราะเดี๋ยวเมย์ก็ต้องไปทำความเข้าใจกันอีกทีนะคะ อาจจะแบบไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เมย์พูด 100% ขนาดนั้น เพราะเราก็นั่งวิเคราะห์กันเองใช่ปะล่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็ดูถึงตรงนี้เมย์ว่าคลิปเนี่ยน่าจะค่อนข้างยาว เพราะอยากที่จะแบบรีวิวให้ดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย